สวัสดีครั
โอ้ยสวัสดีจ้า
บผม มื้อนี้ พอเลิกงานแล้วก็หาแนวอยู่ได้กินฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ครับผม
แม่นจ้า
เออเพื่อว่านำเสนอต่างๆเนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮาก็มีแล้วครับผมยากครับผม
แต่ละมือแต่ละมือเนาะ แม่น
หาได้อยู่นี่แหละครับผม
แอนแอน
โอ้แม่นี่อย่างเงี้ยร่วมมิตรเลยเลย
แม่น
เอา
อันนี้
ลองเท้ากันมาดู
ไข่ไผ่น้อนี่นะ
ห่วยห่วยห่วย
โอ้ ต้มทั้งไข่ต้มทั้งของแท้เลยมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้จุให้เบิดเลยนี่
จ้า
เฮ็ดแจ่วของผมเด้อคุณแม่เด้อ
แม่น
เอาจัดเลยนี่โอ้ยมีเหงื่อพร้อมเอา
นี่ นี
มื้อ่นี้จุร่วมมิตรเลยมื้อนี้
จ้า
ไปไปหาหม่องอยู่หม่องกินกันแม่
แม่น
หั่นแซ่บๆเอาเป็นท่อนเป็นท่อนไปเลยเลยไปปาดเอา ให้มากกว่าได้
จ้าจ้า
สวัสดีครับผมครับผมเอาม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 ากินข้าวได้บาด้
สวัสดีจ้า <laughs> โอ
ได้ของแล้ว
ย
ได้สถานที่เรียบ่ร้อย
ต้มไข มาเต็มหม้อ ฮอดบ้านกันสิได้มา ซอยจุถอนตัว
ได้สถานที่ต้มเรียบร้อยแล้วทั้งเนื้อเปื่อยทั้งหยังโอ้มีหลายอย่าง
<laughs> นะ
จัดไป
มื้อนี้กินไข่ซะเถอะมื้อนี้
โอ้ มีดให้มีดมันเลยเด้อ
เอามีดจะน้องไปใส่แล้ววะ โอ้เห็นแล้ว ชี้ <laughs>
อืม
แล้ว
อืม
อืม เปื่อยดีดีดีล่ะ อ่ะ กินโลด
ปากให้ปากมันเลย มีดให้มีดมันจ้ะ
อ่า
โอ้ยนี่
ดีละ แนวแซ่บ อืม อืม ต้มเปื่อยดีดี
ต้มน้ำหน่อยๆก่อน ต้องต้มน้ำหลายแล้วเขาอย่างนั้นไป
อืม แซ่บ มันนุ่ม อืม นี่มีแต่งัวผู้ <laughs> มันมีไข่ นี่จังหาดแก้มเนี่ย
อันนี้ไข่หลังบ่ บ่
ไข่หำ
บ่แม่นไข่หำหาเว้าไข่หลังตัวนี้
อืม
ไข่หลังมันต้องนี่ไข่หำมันนี่ อุ้ยนี่ไข่หลังมัน อืม เบิ่ง เบิ่ง เนี่ยไข่หำมัน เดี๋ยวน้องว่าไข่อันนี้ไข่หลังมัน มันจริงเบิ่ง ถามคนมีไข่เป็นหยัง คนมีไข่จะเถียงมั้ย
จับอยู่
อืม
หอมเนาะ อืม
อืม ไข่ไข่หำมันสิพลอย สิพลอยกว่าไข่หลัง ไข่หลังว่ากับไตมันน่ะล่ะ อืมอืมอืม นี่ ไตมัน มันเป็นหนึบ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 ว่ามาอย่างก่อน
บ่ได้เอาช้อนมา
มันแข็ง
ซดน้ำแจ่ว
อืม
ว่าแต่สิกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวใดก็แซ่บคือเก่า อืม
อืม อันนี้ไข่หลังแต่ตัว ตัวนี้มันสิแซ่บกว่า อุ้ยอยู่
เสียงเนี่ยเพิ่นว่า เอาไข่ไหม ว่ามันไข่อิหยัง
อันนี้แซ่บ
นี่นี่นี่ตัวนี้แซ่บเอาปาดให้นะจับอันนะ
เนี่ย
นี่ปาดเป็นตัวอย่างไหนนะ
อันนี้ตัวเดียวอันเดียวนี่
นี่แซ่บ
อืม
อืม
อืม อันนี้กระดอมัน เออ
อืม
ต้มเปื่อยๆนี่
มันดีเนาะ อืม
นี่ อันนี้
แต่มึงนี่มึงนี่แซ่บ
ไข่ ไข่หำมัน จับถ้วยขึ้นดูแม่ ถ้วยขึ้นจังไรอันนี้เออนี่ วางขึ้นนี่ นี่ตรงโคนไข่หำมันมันสิแซ่บ ตรงนี้มัน
คือหนองหัวเนาะ
อืม
ขัว ขัวน่องงัวก็คล้ายๆกัน
พี่
อืม จั่งซี้นะแหม
อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อเสือ ลองต้มใส่น้ำ
เลิกงานมาได้กินข้าวแซ่บๆตามใจฉันเนี่ย
ว่าเป็นยากเลย
เนื้อเสือใส่ทีหลัง
อุ้ย เปื่อยหมดแล้ว
อืม ขอตัวนี้ เดี๋ยวลมน้ำตกกำลังเย็นสวยสวยอยู่พอดีกับ บ่อน้ำ <laughs> พอได้เย็นย้อนอยู่ กินกันแล้วก็ยกพาข้าวเข้าบ้านสองทุ่มพุ่นล่ะยายน้องอยู่นี่เข้าบ้านนอนเล่นอยู่นี่ก่อน <laughs>
จิ้มเลย อืม
อืม
ปลามีจิ้มเนี่ย เข้าเครื่องเลย เนี่ย อืม โอ้สุดยอดเลย
มันติดแขวแต่ว่ามันแซ่บ <laughs> มัน
อืม
มันเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ อ๋อ ปานนั้นอยากจ่อยอยากจ่อยกินแต่ของแซ่บๆ <coughs>
ของมื้อนี้เอาไปอูไปออมแห้งแซ่บครับผม ออมป้องใส่เครื่องอหย่างก็มันสิ รสชาติมันสิกลมกล่อม
อูเพีย ใส่ข่าหลายๆ
มันก็เอิ้นอูคา
อืม อืม
จุ่มลงไปเลย
มีสิแซงปากดอก
มีได้มีมันเหรอ อืม
ที่แรกย่านแต่บ่อิ่ม <laughs> อืมเขาเจ้าว่า ก้อนเขาหน่อยขาแม่ มันตันเนี่ย
ตัน
อืมมันตัน
มันมัน
<laughs>
ถึงมันนี่มันกัน ถึงมัน
กินยังบ่ทันยุบอิ่มหรอ
กินมันอิ่มไว้กิน
อืม น้ำเจียวก็ได้ อืม
ของจริงต้องกินแก้มเหล้าแก้ม ยา ครับ อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่ต้มเปื่อยปานนี้เด้ ต้มพร้อมห้าม
อยากตัวตัวกรอบเนี่ย หอมหอม
ต้มพร้อมห้ามนี่ กินเลย ต้มเปื่อยแล้วก็จะว่ามันบ่ได้หยัง
อ๋อ <coughs> ป้องเขาหน่อยขาแม่ย่อมแล้ว อิ่มหรอ <laughs> อิ่มไป
แก่แล้ว
ใกล้แล้ว เอาให้ไม่อิ่ม
อืม
โอ้ยบาดเสียวเว้ย อืม นี่ละอาหารแลงเย็นน้องกันในห้อย <coughs> เขียงเนื้อเพิ่นบอกว่าเอาไข่ไปต้มไหมกันยายน้องก็ว่ามันไข่หยังไข่หยัง
เพิ่นบอก ร่วม
ถึงแท้มันไข่หำงัว
ร่วมตัวเดียวอันเดียว
จ้ะ
เดียวให้
<coughs>
ให้มันต้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ที่แรกต้มตอนต้มนี่ก็ย่านแต่บ่อิ่ม เอานั่นใส่เอานี่ใส่ พอมากินไปกินมามันแน่น ไอ้เนื้อมันแน่นเนาะ
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้เอามาให้ในเบิ่งครับผมว่าวิธีการต้มต้มแบบใดต้ม
จ้า
ต้มให้มันเปื่อยใส่น้ำหน่อยๆก่อนนะ ใส่น้ำหน่อยๆแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเอากระดูกกระเดี่ยวทับไปมันจะได้ความนัวจากกระดูกกระเดี่ยวพร้อมเนาะ
จ้า
เป็นน้ำซุปไปในตัว
แมน
แซ่บๆครับผมเฮ็ดแจ่วขม
หวานหวานน้ำกระดูกพร้อมซึมเข้าไปกับหวานเนื้อของ
ๆแม่นครับผมเทคนิคง่ายๆในการต้มก็คือว่าใส่น้ำหน่อยๆ
นี่พร้อม จ้า
แล้วเอากระดูกทับไปมันจะได้น้ำซุปของกระดูกพร้อมไปในตัวนะ
ต้มแป๊บเดียว
นี่เป็นเทคนิค
คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮา
ครับครับ ครับ
มื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อย อิ่มจ้ะ ขอตัวก่อนนะจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า